Hyundai_H1 อัปเกรดช่วงล่างใหม่ ให้ผู้โดยสารนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือน ระยะเหยียบเบรกสั้นลง ติดตั้งชุดช่วงล่าง OZY โช้คอัพหน้า OZY แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน มาพร้อมปุ่มปรับทั้งหมด 32 ระดับ ชุดช่วงล่าง OZY รับประกัน 3 ปีหรือ 100,000 กิโลหมดรับประกันสามารถซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ได้ ติดตั้งคู่กับโช้คอัพหลัง OZY มาพร้อมปุ่มปรับทั้งหมด 32 ระดับ คู่กับสปริง OZY สปริง OZY มีความหยุ่นตัวสูงกระจายแรงดีดได้ช้า สร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสาร Hyundai_H1 ติดตั้งโช้คอัพ OZY ด้านหน้าแบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน โช้คอัพ OZY แบบ monotube ขนาดกระบอกเดี่ยวลูกสูบใหญ่ มาพร้อมระบบวาล์วออโต้คอยควบคุมไม่ให้สปริงเพิ่มแรงดีด ทันทีที่สปริงดีดตัวโช้คอัพ OZY จะเพิ่มแรงหน่วงตาม โช้คอัพ OZY ติดตั้งด้านหน้าคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงานในรถ Hyundai_H1 ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนลดอาการโคลง Hyundai_H1 ติดตั้งโช้คอัพ OZY คู่กับสปริงเดิมๆด้านหน้า Hyundai_H1 ทุกรุ่นทุกโฉม นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย โช้คอัพ OZY แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน มาพร้อมปุ่มปรับทั้งหมด 32 ระดับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนเจ้าของรถสามารถเลือกปรับแต่งความนุ่มนวลได้ถึง 32 ระดับ Hyundai_H1 ติดตั้งโช้คอัพ OZY แบบ monotube ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ ที่มีระบบวาล์วออโต้ควบคุมการดีดของคอยล์สปริงได้ดี ท่านที่ใช้รถ Hyundai_H1 อย่าอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบายโช้คอัพ OZY แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน โช้คอัพ OZY มาพร้อมปุ่มปรับทั้งหมด 32 ระดับ โช้คอัพ OZY ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงานด้านหน้า Hyundai_H1 เนียนนุ่มหนึบนิ่งนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนลดอาการโคลง ระยะเหยียบเบรกสั้นลงขับขี่อย่างมั่นใจ ด้านหลังรถ Hyundai_H1 แก้อาการสะเทือนผู้โดยสารนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทาง โดยชุดช่วงล่าง OZY โช้คอัพ OZY แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน มาพร้อมระบบวาล์วออโต้และปุ่มปรับนุ่มหมด 32 ระดับ คู่กับสปริง OZY สปริง OZY ออกแบบมีความหยุ่นตัวสูงขดถี่กระจายแรงดีดได้ช้าสร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสาร Hyundai_H1 อัปเกรดช่วงล่างใหม่ในชุดช่วงล่าง OZY ด้านหลังเราทำการติดตั้งสปริง OZY ที่ออกแบบมามีความหยุ่นตัวสูงกระจายแรงดีดได้ช้า สร้างความเนียนนุ่ม ผู้โดยสารนั่งด้านหลังนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทาง ลดอาการสะเทือนเสียงดังมายังห้องโดยสาร นอกจากนี้ยังเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง สปริง OZY ขดถี่กระจายแรงดีดได้ช้า สร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสาร ติดตั้งคู่กับโช้ค OZY แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน โช้ค OZY แบบ monotube มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ โช้ค OZY มาพร้อมระบบวาล์วออโต้คอยควบคุมให้สปริงเพิ่มแรงดีด ทันทีที่สปริงดีดตัวโช้ค OZY จะเพิ่มแรงหน่วงเองอัตโนมัติ แรงหน่วงจะทำงานสัมพันธ์กับการดีดของคอยสปริง สปริงดีดตัวสูงโช้คอัพ OZY จะคอยหน่วงสปริงให้ชะลอการดีดตัวช้าลงลดลง ส่งผลทำให้อาการสะเทือนไปยังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารจะนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทาง โช้ค OZY คู่กับสปริง OZY ด้านหลังรถ Hyundai_H1 เนียนนุ่มหนึบนิ่งนั่งสบายโช้ค OZY มาพร้อมปุ่มปรับทั้งหมด 32 ระดับ ติดตั้งคู่สปริง OZY ในรถ Hyundai_H1 ผู้โดยสารนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนลดอาการโคลง ช่วยทำให้ระยะเหยียบเบรกสั้นลงขับขี่อย่างมั่นใจ ท่านเจ้าของรถ Hyundai_H1 อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบาย ชุดช่วงล่าง OZY เนียนนุ่มหนึบนิ่งนั่งสบายในรถ Hyundai_H1 ทุกรุ่นทุกโฉม Hyundai_H1 อยากอัปเกรดช่วงล่างใหม่ ให้ผู้โดยสารนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทาง ลดอาการสะเทือนเสียงดังมายังห้องโดยสาร โช้ค OZY แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน ที่มีระบบวาล์วออโต้ โช้ค OZY มาพร้อมปุ่มปรับทั้งหมด 32 ระดับ ติดตั้งคู่กับสปริง OZY ที่มีความหยุ่นตัวสูงกระจายแรงดีดได้ช้า สร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสาร Hyundai_H1 ทุกรุ่นทุกโฉม อัปเกรดช่วงล่างใหม่โดยชุดช่วงล่าง OZY เนียนนุ่มหนึบนิ่งนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนเสียงดังมายังห้องโดยสาร Hyundai_H1 เนียนนุ่มหนึบนิ่งนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนระยะเหยียบเบรกสั้นลงโดยชุดช่วงล่าง OZY สนใจติดต่อ เมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรา กิโลเมตรที่ 7